จุดนี้เป็น ท่าเรือตำมะลังนะครับ ของ สตูล เห็นว่าข้ามไปเกาะลังกาวี ของมาเลเซียได้ ไม่แน่ใจว่า ฝั่งโน้นคือ มาเลเซียหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันดูยาก กลับมาเที่ยววันนี้ เดี๋ยว มันจะมีจุด ชมวิวอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวลองหาดูก่อน อู้เจอแล้ว มันอยู่ใน เส้นทางเดิน ศึกษาธรรมชาติ มันจะมีหอชมวิวอยู่ เมื่อกี้ หาทางเข้าอยู่แป๊บหนึ่ง งงๆว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะ ป่า โกงกาง สวยดี เดี๋ยวพาไป ดูจุดชมวิว น่าจะสวยอยู่ เป็นโกงกางใบเล็ก ต้นสูง รู้สึกว่า โกงกางที่นี่สวยดีนะ เท่าที่ไปมา ปกติ มันจะ เป็นธรรมชาติ อ๋อนี่น่าจะปลูกนะ เป็นป่าปลูกดู มี ระเบียบมากเลย นะมันจะ เหมือนกับมันเท่ากันหมดเลย ถ้าเป็นป่าโกงกางธรรมชาตินี่มันจะแบบว่า รุงรังมัวซั่วนะ อันนี้คือป่าดูสวย ดูตรงมัน <coughs> มันเป็นป่าปลูก ล้วนๆเลย ปลูกเพื่อ ให้ สัตว์น้ำมัน ได้มาอยู่ แวะ ดูตรงนี้นิดนึง นี่ ใครอยากจะอ่าน ก็ มา หยุดวิดีโออ่านได้ ถ่ายเก็บไว้ <laughs> ถ้ามีเวลาก็ จะยืนอ่านดูนะแต่ว่าดี รีบเดี๋ยวรีบกลับ อุทยานอีกเดี๋ยวก็จะมืดซะก่อน เดี๋ยวคืนนี้ก็จะไป นอนอุทยาน อ๋อนี่ ป่าชายเลนในประเทศไทย นี่ผมมา สุดเลยวันนี้นี่ แหลมตรงนี้พอดี เนี่ยตรงเนี้ย ที่เรามาคือ เขาเรียกอะไรนะตำบะลัง สุดประเทศพอดี ไปต่ออย่างนี้ไม่ได้ละคือ เป็นท่าเรือข้ามไปมาเลเซีย อย่างเดียวเลย นี่มีไล่ไปตั้งแต่ ตรังกระบี่พังงาภูเก็ต ระนองแล้วก็มีที่ชุมพรนี่นะ ก็หมดละ ก็มีโซนข้างบน แถวกรุงเทพ ประมาณนี้ เหมือนมันจะไม่มีทาง บอกสักเท่าไหร่มันแยกไปแยกมางงๆไงไม่รู้ มีสี่แยกนี่แหละแล้วมาออกแบบ ลานกว้างๆเมื่อกี้ก็มีแผนที่ให้ดูแต่ไม่ได้ดูไงอ๋อลานจอดฮอ เนี่ยคือไปทางไหนต่อก็ไม่รู้ ทางนี้มั้ง ดูจากทิศทาง ทางโน้นมันจะเป็นเสียงเรือ เดี๋ยวมันไป ทางโน้นก่อนไหมอ่ะ ลองไปทางเสียงเรือดูก่อน ไปออกไหน เมื่อกี้จำแผนที่ไม่ได้จำเลย จะไปหอชมวิว พาเดินมั่วเลยทีนี้ เดินมั่วๆไปก่อนนะ น่าจะใช่มั้งทางนี้หอชมวิวหรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่นะ <laughs> ทางตัน มาที่ ศาลา ก็ถือว่า ออกกำลังกายแล้วกัน นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นลาน ทำอะไรนะ มี ปืนใหญ่ ด้วย คง ไม่ไปดูเหมือนไม่มีอะไรเท่าไหร่ นี่เป็นทะเลละ ทะเล อันดามัน โซนแบบป่าโกงกาง ป่าปลูก มีชายหาดด้วย แต่มันน่าจะเล่นน้ำได้ ใครจะมาเล่นตรงนี้ เป็นพื้นที่ของ อุทยาน เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยาน เดี๋ยวพาไปดูป้ายอีกทีหนึ่ง ไปทางนึงต่อ น่าจะเป็นทางไปต่อ คือเสียงอะไร แปะป๊อกแปะ ไม่ดู โอ้โห ตรงนี้ น่าจะ อันตราย <laughs> ไม้พังลงไปทีหนึ่งคือ ได้จุ่ม ช็อกโกแลต หวานเย็นแน่นอน ไม่ไปแล้วกัน อันนี้เป็นทางเดินแบบปูนซีเมนต์ แข็งแรงอยู่ แต่ตามศาลา เป็นทางไม้ ก็ต้องระมัดระวัง การเดินนิดนึง เส้นทางก็ไม่ได้แบบใหม่มากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้เก่ามากนะ ยังพอเดินได้อยู่ ไม่น่าจะพังวันนี้ คิดว่า มันเป็นเส้นทาง เก่าแล้วแหละ เนี่ย โครงหลังคาไปหมดแล้ว อย่างว่า อยู่ริมทะเลก็โดน กัดกร่อนเสียดสี ใครอยากเป็นผู้โชคดีก็เดินเข้าไปเลย คงไม่ไปถ่าย ให้อ่านนะ เสียงได้แต่ว่า ขี้เกียจหล่นนะ เอาที่มันสบายๆดีกว่า มันมีโอกาส ทุกอย่างมันมีโอกาส ที่จะเกิดหมด แต่ว่า โอกาสนั้นมีมากมีน้อยอยู่ แล้วก็ เอาที่มันโอกาสน้อยๆหน่อย แต่มันมีโอกาสมากที่จะตก เราก็ไม่ไป แค่นั้นเอง แล้วก็หาที่มันโอกาสน้อยๆ อย่างตรงนี้ก็ มีโอกาสน้อยที่สะพาน ปูนซีเมนต์จะถล่ม แต่เมื่อกี้ก็ มีโอกาสมาก ที่ศาลา ไม้มันจะหักลงมา เนี่ยแล้วก็ การละกันง่ายๆตรงนี้ได้ นะฟังผมวนไป เรื่อยๆไม่มีอะไรทำ เดินชิว ในป่า โกงกาง เมื่อกี้ไม่ได้อ่านป้ายเลยไม่รู้กี่กิโล2มั้ง คงจะไม่นาน เพราะตอนนี้มัน นี่แหละกี่โมงละ3 โมง 15 37ละ เดี๋ยวจะต้องกลับ อุทยานก่อนค่ำ งั้นเดี๋ยวลำบากอีก เวลามันมืดมันมืดมาก คือมันถ่ายอะไรไม่เห็นสักอย่าง ขนาดคนยังไม่เห็นเลยไม่รู้จะถ่ายอะไรเห็น ผมใช้ GoPro ก็ อดได้ดูบรรยากาศกลางคืนนะครับ เพราะมันมืดมาก GoPro ไม่สามารถถ่าย แสงมืดๆได้ขนาดนั้น คือพอมันมืดมันก็จะ มันมีน้อยเยอะมันถ่ายไม่สวยแล้ว น้องถ่ายกลางวันแบบนี้ พอได้อยู่ นู้นเป็นศาลาแวะนะ มันมีศาลาเยอะ ถือว่าโอเค โอ้ตรงนี้เป็นเหมือน สำนักงานร้างด้วย เหมือนบ้านผีสิงเลย ประตูไม่ล็อกพังหมดแล้ว ก็ไม่มีใครอยู่ <laughs> บรรยากาศ มากลางคืนนี่คือ น่ากลัว แต่เขาปิดนะกลางคืน เหมือนประตูจะปิด6 โมงมั้ง คิดว่าคงจะ แม้เกิน4 โมงเย็นก็น่าจะออกจากตรงนี้ละ ก็ดูเสื่อมโทรม ดูพังไปเยอะละ อ๋อนี่มันจะมาออก ลานจอดรถด้วย ครบแล้ว มาออกไหนเนี่ย เหมือนจะวนมาออกทางเดิมแล้วสรุป อ๋อชมวิวอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้เหรอ กี่เดินเข้าไป อ๋อนี่ทางที่เรากลับมาเมื่อกี้เดินเข้าไป ลายเดียกรรมศาลเนอะ ไป ต้องออกขวาเลย อ๋อจะต้องออกขวา เดินไปอีก ทางนู้นเนาะ ผมหาไม่เจอ อาจจะเดินไม่ครบ จีเดินวนมาทางนี้ ก็ครบละ ไปดีกว่า ก่อนกลับเดี๋ยวพาไปดู ที่ แอบถ่ายข้างนอกไปนิดนึง ปานิโม โคตรร้อนตอนนี้ ถ่ายย้อนแสงไปเลย เมื่อกี้ก็ฝนจะตก ให้แป๊บหนึ่งแดดออก สุดยอดไปเลย อ่ะปลาการ์ตูน จัดไปหนึ่งรูป หนึ่งม้วน มันก็จะปิด ศูนย์บริการ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะกลับ อุทยานละ